สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ กับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย แน่นอนมาในช่วงเวลานี้ก็กับเรื่องราวของ blackpink เช่นเดิม รอบบ่ายๆนี้แอดรายงานไปแล้ว ถึงปรากฏการณ์สนามแตกของแท้ของจริงครับ ที่สนามศุภชลาศัย เห็น Blink Thailand แดนกันยับทุกคนรู้สึกแบบอิ่มเอิบใจ และพร้อมที่จะเข้าไปดูกับปรากฏการณ์นี้นะเมื่อถึงช่วงที่ได้โชว์นะโอ้โห คุณเห็นทะเลสีชมพูนี่ไหมพรึบครับแล้วเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งมนต์ขลัง ภายในโชว์เต็มไปด้วยความสนุกสนานที่ทุกคนได้เห็นก็บอกว่าอยากไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองสักครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ทันการแล้วนะเพราะว่าบัตรหมดเกลี้ยงวันที่ 7 วันที่ 8เขาจองกันตั้งแต่ตั้งนานละบางคนนี่บนบานศาลกล่าวกว่าที่จะได้มาและได้มาแล้วมันคุ้มค่าได้เห็นชุดสวยๆของลิซ่าได้เห็นนี่ฮะเจนนี่ฮะมาในลุคสาวไทยฮะจนถึงขนาดได้รับการติดแฮชแท็กว่าประเทศไทยมีเจนนี่แล้วนะเธอก็ยังแบบว่าปล่อยความน่ารักออกมาเต็มที่ดูนะฮะชุดเนี่ยชุดกุมารของเจนนี่นี่เป็นที่ตาตึงผมเป็นอย่างมากเมื่อได้พบเห็นเนี่ยโอ้โหบางคนก็บอกนี่คือเจนนี่ในเวอร์ชั่นคำแก้วดูแล้วมันก็ละมุนไปหมดอะนะถ้าจะพูดถึงแต่ของลิซ่านี่ก็เด็ดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดถึงเต็มๆกับเรื่องราวของลิซ่าเพราะว่าโชว์ของเธอนี่เป็นปรากฏการณ์มากเป็นที่โดดเด่นนะแน่นอนมาที่ประเทศไทยลิซ่าต้องโดดเด่นเป็น number one อยู่แล้วแต่มันมีประเด็นหนึ่งครับที่แบบถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโซเชียลมีเดียของต่างประเทศเขาได้ไปเห็นกับแลนด์มาร์คจุดหนึ่งจุดพิเศษของสนามศุภชลาศัยก็คือเนี่ยฮะบางคนมองว่านี่มันคือวัดเช่นเดียวกันกับแฟนคลับต่างประเทศครับก็ได้พูดถึงลักษณะของโมเดลนี้เฮ้ยว่าทำไมมันดูพิเศษจังนะเพราะว่าในโรเซ่ได้ถามลิซ่าว่าทำไมมีวัดอยู่ใน stadium นี้ลิซ่าเธอเองเธอก็แบบงงๆเหมือนกันนะทุกคนต่างทึ่งครับทั้งสี่สาวว่าเฮ้ยจริงเหรอก็มองไปดูฮะเธอก็คงมองว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอฮะมันเป็น Amazing Thailand นะที่จริงแล้วมันไม่ใช่วัดครับตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นที่นั่งประทับเมื่อครั้งมีกษัตริย์ทรงเสด็จมาเยือนมีการสร้างโซนพิเศษนะเพื่อให้ท่านเนี่ยได้ประทับแต่รัชกาลที่เท่าไหร่ก็ต้องไปสืบกันอีกทีนะแต่โอ้โหมันเป็นจุดที่แบบน่าสนใจจริงๆอ่ะชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะนะเขาก็บอกว่านั่นอาจจะเป็นที่ประทับของราชวงศ์ไทยก็ได้นะนี่ฮะโอ้ my god ตะลึงกันใหญ่ฮะหวังว่าจะมีโอกาสในสักครั้งสักวันที่ได้มาเยือน stadium แห่งนี้ที่มีที่นั่งประทับนะฮะอยู่แบบ create ไม่ซ้ำใครเลยนะอันนี้คือประเด็นที่อยากพูดถึงมากที่สุดว่าคอนเสิร์ตที่ไทยมัน impossible จริงๆมันสุดจัดจริงๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้รายงานกันต่อครับเดี๋ยวมีโชว์ในวันที่ 8 ด้วยหากท่านชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ